สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel หลากหลายเรื่องราวนะครับ แล้วก็ ภาพเก่าๆของนางเอกสาวแพรวพราวแสงทองก็โดนขุด นะเขาเรียกว่า ลามนะลามไปยังการขุดภาพอดีตขึ้นมา เพื่อเป็นการทำให้ลูกเพจหลายคนเนี่ย ได้เห็นถึง ภาพเก่าๆที่มัน ไม่ใช่ภาพปัจจุบัน คนฉลาดอ่ะเขาจะแยกแยะออกนะระหว่างภาพปัจจุบันกับภาพเก่าภาพเก่าทุกคนก็อาจจะอยู่ในด้านมืดใช่ไหมครับทุกคนมีมุมมืดมุมสว่าง มุม dark นะครับมุมด้านมืดก็คือสมัยตอนเรียนอ่ะบางคนอ้วนดำใช่ไหมฮะ ก็คือเราต้องใช้ชีวิตไม่ตัดสินใครสิเราก็ต้องดูที่ปัจจุบันหรือเปล่าว่าเขาพัฒนามาไกลขนาดไหนอ่ะปัจจุบันเนี่ยเขาสวยไหมอ่ะตอบพร้อมๆกัน เขาสวยแพรวพราวแสงทองนะครับโดนขุดรูปเก่าๆอ่ะปัจจุบันสวยไหมอ่ะก็บอกว่าสวย นะก็สวยจริงๆตัวจริงเขาสวยแล้วก็เขาขาวหมวยนะครับขนาดลูกสองนะยังรักษาหุ่นได้ขนาดนี้ แล้วก็ขุดเอาภาพเก่าๆซึ่งภาพเก่าๆเนี่ย ก็เป็นภาพสมัยตอนแบบ แบบประมาณว่ามีแฟชั่นเข้ามาละช่วงนั้นนะครับใส่เดรสสีแดงเกาะอกนะครับเรื่องการแต่งหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงเป็นยุคมืดของผู้หญิง นะครับ <laughs> หลายๆคนนะ บางคนเขาก็เน้นแบบคิ้วใหญ่ๆใช่ไหมฮะดำๆตาดำๆปากชมพูหลายคนมองในปัจจุบันเนี่ย แต่งหน้าไม่เข้ากันเลยก็คือคุณตัดสินเขาในรูปของอดีตไง คุณต้องมองที่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ วิวัฒนาการเครื่องสำอางนะครับ มันล้ำไปไกลมากๆเลยซึ่งปัจจุบัน แพรวๆเขาก็ขายลิป ขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงาม โลชั่นอะไรต่างๆใดๆนะครับ แล้วไปอิจฉาก็ทำไมนะจะบอกว่า ตัวเองเอารูปมาเพื่อที่จะ ทำตัวเป็นผู้ผดุงศีลธรรม เป็นผู้กอบกู้โลกต้องการให้โลกเนี่ยได้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้คือผ่านอะไรมาบ้าง นะเรื่องราวเก่าๆใดๆต่างๆ พร้อมแคปชั่นนะครับว่าเธอมาไกลมากเลยนะแพรวพราวเบ้าหน้าเปลี่ยนทุกซีซั่นผู้ชายเปลี่ยนทุกฤดูกาล ซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะในการที่เขาจะทำอะไรลงไปเนี่ย แอดดูเชื่อว่าเขาต้องมีสติอยู่แล้วในการที่จะทำอะไรลงไป นะครับแล้วก็ทางท่านผู้ชมเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าวิจารณญาณแล้วก็ มารยาทสะกดยังไงนะครับ มันก็จะมีลูกเพจแหละลูกเพจเนี่ยคือแบบ เข้าไปถล่มนะเหมือนกับว่ามี ตัวตั้งตัวตีมีแม่ทัพเอารูปลง เสร็จปุ๊บก็มีลูกเพจหรือแบบคนที่ ให้ความสนใจอะไรแบบนี้นะครับเข้ามาคอมเมนต์กัน บางคนก็บอกว่า มาไกลมากๆเปลี่ยนหน้ามาไกลมากๆแต่ต้องเปลี่ยนสันดานด้วย ซึ่งมันก็แรงอยู่นะครับก็อยากจะบอกกลับไปคนที่เม้นเนาะอยากจะบอกกลับไปถึงคนที่คอมเมนต์แบบนี้ซึ่งมันแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะถ้าบอกได้ก็จะบอกเลยว่าเวลาคุณคอมเมนต์เนี่ยคุณได้ส่องกระจกดูตัวเองบ้างหรือยัง เพราะบางครั้งเนี่ย การคอมเมนต์ที่มันลบๆมันก็ส่งให้ศิลปินเนี่ย รู้สึกบั่นทอนส่งให้เขาเนี่ย ไม่ชอบอะไรแบบนี้ทำให้เขารู้สึกไม่ดีนะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นที่มาที่ไปของรูปภาพเก่าๆที่เอาออกมาที่ถูกขุดออกมาแล้วก็เอามาประจานหรือเอามาทำให้ทุกคนลูกเพจเนี่ยต้องเข้ามาแสดงความเห็นก็คือกลุ่มนั้นน่ะคือกลุ่มที่ไม่ชอบแพรวพราวล้วนๆเลย นะครับ นะมาไกลมากๆสวยขึ้นมากๆบางคนก็คอมเมนต์มาดีๆก็มีเหมือนกันนะครับยุคมืดตอนนั้นแต่นางเอกก็ยัง อยู่ยุคนั้นอีกประมาณว่าหน้าเดิมอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อเขาหน้าใหม่ครับอันนี้พูดตรงๆเลยไม่ได้แอปครับเขาทำจมูกมาครับนะคนคิดทำดีมีน้อยคนบอกมักก็หาแต่แนวมาว่าว แอดเลื่อนผ่านไปเนี่ย คนคอมเมนต์ผิดเยอะเลยนะครับน่าจะไปเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าภาษายังไม่ได้ภาษายังไม่แข็งแรงภาษาบ้านเราหรือภาษาไทยเนี่ยนะครับมันก็ต้อง ให้แข็งแรงหน่อยการพิมพ์อะไรก็ต้องพิมพ์ให้ถูกต้องเวลา เราเสพข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราเอามาอ่านให้พี่น้องแฟนเพลงเนี่ยบางครั้งเราก็งงเหมือนกันคุณพิมพ์อะไรมาเนี่ยพิมพ์ยังผิดหมดเลยนะครับบ่งบอกถึง การไม่ได้รับ การศึกษาหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนที่จะไปเม้นด่าใครนะครับเม้นด่าคนอื่นเขาตัวเองยังเม้นผิดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลย แล้วก็หลายคนก็บอกนะว่าเขาเป็นนักสะสมแต้ม ใช่ไหมฮะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นนักสะสมแต้มคุณรู้ได้ยังไงครับ เจอมาหลายสมรภูมิไม่แปลกใจทำไมถึงบานเห็นไหม เดี๋ยวก็ว่าเขาบาน เขาคือนักสะสมแต้มอะไปว่าเขาสะสมแต้มแม่ชีวิตพวกคุณนี่สมัยก่อนคงแบบโอ้ยเนาะนั่งฟังธรรมใช่ไหมฮะนั่งฟังธรรมแต่งตัวเรียบร้อยใส่ผ้าถุงเกาะอกไม่รู้จักไม่เคยเห็นทาปากอย่างไรไม่เคยทา ปล่อยตัวเป็นอีเพิงหรือยังไงครับถึงไปอิจฉาเขาว่าเขาเนี่ยทาปากไม่ได้ว่าเขาเนี่ยคือนักสะสมแต้มนะฮะว่าเขาเนี่ยคือแบบโอ้ยสารพัดเนาะฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆนะเจร้อยนะอ่านแล้วก็มันเหมือนกันแต่จะวิเคราะห์ให้ฟังทีละจุดเลยแล้วกันนะครับเจร้อยคืออะไรวะ คืออะไรครับรู้หรือเปล่า ช่างมันเถอะนะไร้สาระ อ่ะเปลี่ยนเบ้าหน้าตลอดแต่สดเปลี่ยนไม่ได้และร้ายขึ้นทุกวันโอ้ว่าเขาเป็นนางร้ายว่างั้นนะจะไม่ให้เขาดีเลยว่างั้นเขาต้องร้ายเขาต้องเลว เขาต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี นะ แอดมินบางเพจก็ทำงานหนักเหมือนกันนะช่วงนี้ <laughs> นอนซะบ้างนะครับ จะได้มีเวลาที่จะไปหาข่าวดีๆมาทำนะเราก็ไม่ได้ว่ากันหรอกแต่บางครั้งเนี่ย เวลาจะนำเสนอสื่อต่างๆเนี่ยนะครับคนฉลาดก็จะดูออกเลยว่าสื่อของคุณเนี่ยมันเป็นสื่อเสี้ยมสื่อปั่น และคนที่เข้ามาดูเนี่ยคนที่เข้ามาเห็น ว่าในสื่อเนี้ยโพสต์อะไรไปเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยมีใจที่อคติกับศิลปินกับแพรวพราวเนี่ยเขาก็จะคอมเมนต์แบบไม่มีสติเช่น คอมเมนต์ผิดผิดถูกถูกตกตกหล่นหล่นภาษาไทยบ้งภาษาไทยวิบัตินะครับไปศึกษาหาความรู้ไปอ่านหนังสือ แล้วก็ไปทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเถอะไม่ต้องไปวิจารณ์ใครไม่ต้องไปตัดสินใครนะครับ คุณน่ะ ต้องพัฒนาทางด้านสมองศักยภาพนะครับเอาเวลาไปทำตรงนี้ดีที่สุดดีกว่ามานั่งว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้เลว อาจจะเป็นกิจวัตรประจำวันหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดว่ามันว่างเกินไปมันก็เลยหาอะไรทำอะไรระบายแต่คุณอย่าลืมนะว่าการที่คุณไประบาย ในพื้นที่ ที่เขาอนุญาตเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็มีรูปของศิลปิน นะครับอยู่ในนั้น ศิลปินเขาก็จะรู้สึกอย่างไรล่ะ เขาก็รู้สึกไม่สบายใจใช่ไหมครับ มันเหมือนเป็นการมีตัวตั้งตัวตีตัวเปิดตัวชงอะไรอย่างเงี้ยเต็มหมดเลยอะ นับไม่ถ้วนนะเยอะมากๆอ่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็บอกนะครับโอ้ภาษาเรียกท่านนะ <laughs> กล่าวว่าที่เม้นว่าเขาผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยสงสัยมีผัวคนเดียวบริสุทธิ์ผุดพอง สมัยเนี้ยน่ากลัวเนาะผู้หญิงคนหนึ่งเลิกกับผัวถูกด่าถูกวิจารณ์ขนาดนี้ทั้งๆที่เขาก็อยู่ของเขาดีๆฉันงงแล้วยิ่งผู้หญิงมาด่าเพศตัวเองฉันงงว่าให้เขาเปลี่ยนสันดานว่าเขาโบ ว่าเขาบานคนที่ด่าคนคนหนึ่ง ได้โดยที่เขาไม่ได้ทำร้ายพูดร้ายให้กับครอบครัวคุณเลย คือพวกคุณเป็นคนแบบไหนกัน เนี่ยสุดยอดทุกวันนี้แค่ฟังผู้ชายพูดก็เกลียดเขาแล้วเหรองงเยี่ยมอเพศแม่ด้วยกันขนาดฆ่าคนตายยังได้รับโอกาสจริง ถ้าลูกพวกคุณโดนบ้างโดนด่าแบบนี้ทุกวันทั้งวัน ที่ลูกคุณไม่ได้ทำอะไรผิดทำอะไรฉ้อโกงเงินคนไม่ คุณจะรู้สึกอย่างไรประทานโทษนะครับทำผิดอะไรฉ้อโกงเงินคนก็ไม่ทำนะคุณจะรู้สึกอย่างไรอย่าไปตัดสินเขาแค่เห็นในโลกโซเชียลเลยเราว่ามันไม่แฟร์กับผู้หญิงคนหนึ่งเลยโอ้โหแบบนึงฮะ โอ้โห ปรบมือให้เลยอ่ะนี่คือ MVP เลยนะครับนี่คือ MVP ของคอมเมนต์ นี่คือแม่ทุกประการนะครับ เป็นแม่ทุกสถาบันเป็นแม่ทุกประการแล้วก็คอมเมนต์ได้แบบเด็ดมากๆซึ่งเป็นการสอนสั่งนะครับพวกคนที่ไม่มีความคิดนะฮะเราไม่ได้เหมารวมนะว่าเรา รู้สึกไม่ชอบแฟนคลับพ่อบิ๊กนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแฟนคลับพ่อบิ๊กเนี่ย คนดีๆเขาก็มีนะครับแต่คนที่ชอบแฝะชอบกัดไม่เลิกเนี่ย ชอบ active ตัวเองขึ้นมาทำเป็นตัวตั้งตัวตีทำเป็น คนก่อนำกบฏทางความคิดของ คนหลายๆคนที่จะตามมาด่านะครับสุมหัวรวมกัน นะ พวกนี้ มันไม่เข้าท่านะครับ คุณต้องคิดนะคุณต้องมองภาพกว้างๆนะครับ อะไรก็ตามแต่เนี่ยมองภาพกว้างๆทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้หมดอนาคตเปลี่ยนแปลงได้หมด มองแค่ความสุขในปัจจุบันอดีตผ่านมาช่างมันจะเป็นอะไรไม่ต้องสนใจสนใจที่ว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนต่างเดินทางหรือเปล่าทุกคนต่างใช้ชีวิตหรือเปล่าแล้วใช้ชีวิตบนหัวใครใช้ชีวิตไปเดือดร้อนใครหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยการจะลงข่าวการจะแพรวพราวจะลงรูปคู่กับน้องซันจะหวานจะอะไรขนาดไหนเนี่ยคนที่ดีเขาก็จะมาแสดงความยินดีส่วนคนที่คิดไม่ดีเขาก็จะทำอะไรออกมาแบบให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะยังไงทำไมพิมพ์แบบนี้ทำไมเม้นแบบนี้คอมเมนต์ก็สำคัญมากๆนะครับส่งผลให้สุขภาพจิตเสียเมื่อเราเสพอะไรที่มันเป็น ข้อมูลพลังบวกข้อมูลการให้กำลังใจข้อมูลที่เป็นการส่งเสริมอะไรเงี้ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยฝึกลักษณะนิสัยในการที่จะเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์หรือใช้สติปัญญาของเราเนี่ยพิมพ์เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านสมองหมดมันจะบ่งบอกเลยว่าเราโตมาแบบไหนครอบครัวแบบไหน นะครับอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ